สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูโครงการบ้านสวนวิวเขานะครับ เป็นบ้านสร้างใหม่นะครับ พร้อมสวนทุเรียนและสวนองุ่นนะครับ แล้วก็ผลไม้นานาชนิดตามแต่ลูกค้าจะเลือกปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านนะครับ ที่กำลังตอกเสาเข็มกำลังจะขึ้นตัวบ้านนะครับ ก็เป็นบ้านหนึ่งห้องนอนนะครับ หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งดาดฟ้า แล้วก็เป็นกระจกรอบเลยนะครับ เอาไว้ดูนอนดูวิวสวน ห้องทำงาน แบบบ้านก็จะเป็นแบบตามรูปเลยนะครับ แถมแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ ตัวบ้านอันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านนะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกระดี่นะครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ แบบบ้านก็จะเป็นดังรูปเลยนะครับ ตอนนี้กำลังตอกเสาเข็มนะครับ กำลังจะขึ้นตัวบ้านนะครับส่วนผลไม้ก็ปลูกทุเรียนไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โรงเรือนองุ่นก็สร้างไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมกำลังต้นพันธุ์องุ่นกำลังเดินทางกำลังจะเตรียมปลูกองุ่นให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนองุ่นนะครับ ที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจุบันนะครับ ในที่ดินปัจจุบันก็ขึ้นโครงขององุ่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอกเสาเข็มตัวบ้านไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะขึ้นตัวบ้าน ก็วิวเขาเลยนะครับ ตามรูปเลย บรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ โดยรอบเลย ที่ดินแปลงนี้ก็เข้าจากถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดินทางจากสวนไปทะเลก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ ส่วนก็ทั้งหมดทั้งโครงการก็มีอยู่ทั้งหมดห้าแปลงนะครับ ตอนนี้ขายไปแล้วสองแปลงนะครับ เหลือไว้ให้จับจองได้อีกสามแปลงนะครับ ในแปลงก็จะปลูกทุเรียนพันธุ์หมอนทองไว้สามสิบกว่าต้นนะครับ ใช้ต้นพันธุ์ต้นโตเลยนะครับ ปลูกแล้วดูแลอีกสักประมาณสามปีเศษๆก็ เริ่มมีลูกให้ทานได้แล้วนะครับ พอเราปลูกโดยต้นพันธุ์ต้นใหญ่เลย ระบบน้ำก็วางไว้ให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ จะปลูกเป็นผลไม้อื่นเสริมก็ได้นะครับ อย่างเช่นเงาะลองกองมังคุด แต่ตอนนี้ที่ใส่ไว้ให้แล้วนี่สามสิบกว่าต้นนะครับสามสิบกว่าโคกนี่ก็เป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ใช้ทุเรียนต้นใหญ่ปลูกไว้ให้ เลยนะครับ ก็จะประหยัดเวลาในการดูแลนะครับ ก็สักสามปีเศษๆก็เริ่มมีลูกให้ทานได้แล้วนะครับ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ด้านที่ติดถนนก็จะ ยาวถึง เก้าสิบ เมตรนะครับ ด้านกว้างก็ประมาณ สามสิบสี่ เมตรนะครับ อันนี้หลักโฉนดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในที่ดินก็จะเห็นวิวเขาเลยนะครับ อยู่ ในบ้านที่กำลังสร้างก็ จะเห็นวิวเขาเลยหรือว่าบนดาดฟ้าเราก็สามารถกางเต็นท์นอน บนดาดฟ้าได้นะครับ เวลาเพื่อนฝูงมาเที่ยว หรือว่าเราจะกางนอนเองก็ได้นะครับ บนดาดฟ้าของบ้านเราเอง อันนี้จะเป็นแปลงที่ลูกค้าซื้อและโอนแล้วนะครับ เป็นสไตล์บ้านสไตล์นอร์ดิกนะครับ ซื้อลูกค้าซื้อแล้วโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินขอชม โรงเรือนองุ่นนะครับ บ้านที่ ผมนำเสนอก็จะเป็น โรงเรือนองุ่นแบบนี้เลยนะครับ เราก็ปลูกองุ่นให้ใน โรงเรือนแบบนี้เลย โรงเรือนองุ่นก็จะอยู่หลังบ้านเลยนะครับ จะอยู่ด้านข้างบ้านเลย แต่บ้านก็จะเป็นอีกสไตล์นึงครับ ตามรูปที่ผมนำเสนอตอนแรกนะครับ จะคนละทรงกับหลังนี้นะครับ หลังนี้ลูกค้าซื้อแล้วโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ในสวนก็จะมีเหมือนกันเลยนะครับ มีสระน้ำหนึ่งสระ มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็มีสวนองุ่นและสวนทุเรียนนะครับ เนื้อที่สองไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ พร้อมโอนเลย ลูกค้าดูแล้วชอบก็มาดูสถานที่จริงนะครับ ดูแล้วชอบก็ วางมัดจำนะครับ ทำสัญญาวางมัดจำ แล้วโครงการเราสร้างเสร็จก็นัดโอนกันได้เลยนะครับ โครงการสร้างเสร็จ ลูกค้าตรวจงานตามที่ในสัญญาตรงก็ นัดโอนได้เลยนะครับ ครับก็บ้านสวนไม่ไกลทะเลไม่ไกลถนนสุขุมวิทนะครับ เข้าจากถนนสุขุมวิทมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น ไปทะเลก็ประมาณห้ากิโลเท่านั้นนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ วิวเขาแบบนี้เลย รูปแปลงก็จะเป็นลักษณะอันนี้ถ่ายจากที่จริงเลยนะครับ บ้านก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าต้องการสร้างบ้านเองนะครับ ไม่เอาบ้านก็ได้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนบาท แต่ถ้าลูกค้าเอาบ้านด้วยนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ สามล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ พร้อมโอนให้นะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาชมโครงการนะครับ บ้านสวนนะครับ สวนทุเรียน สวนองุ่น และก็สวนผลไม้ตามลูกค้าที่อยากได้ผลไม้อะไรก็แจ้งได้นะครับ ใส่เพิ่มให้ได้นะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ตามรูปเลย สนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านและที่ดินสวยๆให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องการขายบ้านขายที่ดินติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ มีคลิปที่ดินบ้านสวยๆลงให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ